Myanmar strongly rejects the accusations
รัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาเยือนไทยวันนี้ออกนอกประเทศครั้งแรกนับตั้งแต่เกิด
made by some quarters that abuse and abuses and excessive use of force were made by the authorities.
รัฐประหารหนึ่งกุมภาพันธ์ เพื่อหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียเรื่องสถานการณ์เมียนมา
正常轨道。
รัฐมนตรีต่างประเทศจีนระบุสนับสนุนความพยายามของอาเซียนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมาท่ามกลางกระแสที่คนเมียนมาไม่พอใจท่าทีอาเซียนสนับสนุนรัฐบาลทหารให้จัดเลือกตั้งใหม่ สุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยประเมินจุดยืนอาเซียนเรื่องเมียนมา และบทบาทของไทย
Myanmar strongly rejects accusations made by some quarters that abuse and abuses and excessive use of force
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับ
were made by
Thai PBS World ค่ะพบกับคุณเทพชัยหย่องและดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะดูเหมือนจะมีความคืบหน้าครั้งสำคัญนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ของเมียนมาได้เห็นระดับรัฐมนตรีของกองทัพของทหารเมียนมาเดินทางมาที่ไทยเพื่อพบกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียค่ะ
ครับแน่นอนว่าใน ใจของคนเมียนมาซึ่งกำลังประท้วงอย่างต่อเนื่องนะครับก็คงจะสงสัยนะครับว่าบทบาทของอาเซียนโดยเฉพาะของไทยในขณะนี้เป็นยังไงกันแน่เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงว่าการที่ไทยและก็อินโดนีเซียและอาเซียนอื่นๆเนี่ยมีท่าทีตอบรับรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมานั้นมันเสมือนหนึ่งเป็นการยอมรับตัวแทนของรัฐบาลที่คนเมียนมาเชื่อว่ามาสู่อำนาจอย่างไม่ชอบธรรมผ่านการปฏิวัติท่านนี้
ค่ะซึ่งจริงๆรายละเอียดที่เกิดขึ้น เป็นอย่างไรนี้เรายังไม่ทราบนะคะแต่จากภาพที่เห็นนี่ก็คือทางผู้หญิงเนี่ยค่ะคือคุณเรตโนมาซูรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียและอีกฝั่งหนึ่งก็คือวันนะหม่องละวินรัฐมนตรีของรัฐบาลทหารเมียนมาตรงกลางนี่ก็คือคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีคำยืนยัน
ครับ
เลยนะคะว่าจะได้พบกันในรูปแบบนี้ค่ะคุณเทพชัย
ครับแต่ว่านี่ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของอาเซียนที่จะมีบทบาทในการจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดอย่างหนักในเมียนมานะครับ ทั้งเรดโนและก็นายวันนามวงลินก็บินมาที่กรุงเทพนะครับใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดพบปะกันโดยมีคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนั้นร่วมประชุมอยู่ด้วยนะครับยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่าการหารือของทั้งสามคนนั้นมีผลออกมาอย่างไงแต่ว่าถ้าเราย้อนไปดูสิ่งที่นางเรดโนได้พูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับนางเรดโนนั้นก็มีบทบาทอย่างมากในการประสานงานกับประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนทั้งหมดครับเพื่อที่จะให้รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนประชุม โดยเร่งด่วนเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมาแต่ว่าสิ่งที่เธอทำตอนนี้ก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับจากคนในเมียนมาเพราะว่ากำลังมองว่าอินโดนีเซียกำลังแสดงท่าทีเสมือนว่ายอมรับการยึดอำนาจของทหารไปแล้ว
ค่ะคือท่าทีของเรโนกำลังถูกจับตามองอย่างมากนะคะโดยเฉพาะก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเตรียมที่จะเดินทางไปที่กรุงเนปิดอร์เพื่อที่จะไปหารือกับกองทัพกับรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยตัวเองแต่หลังจากนั้นก็มีรายงานออกมาว่าพอได้หารือกับกลุ่มสมาชิกอาเซียนชาติอื่นๆแล้วก็ตัดสินใจว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปกรุงเนปิดอร์ด้วยตัวเองแล้วสำนักข่าวรอยเตอร์สก็มารายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะว่าอินโดนีเซียต้องการผลักดันให้กลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตกลงกันให้ได้ว่ารัฐบาลทหารจะต้องยอมให้มีการเลือกตั้งและจะส่งคนเข้าไปสังเกตการณ์เพื่อความเป็นธรรมในการเลือกตั้งพอประกาศออกมาอย่างนี้แหละค่ะคนเมียนมาก็แสดงความไม่พอใจเพราะว่าตีความว่าท่าทีของเรโนที่ออกมาแบบนี้เท่ากับแสดงออกมาแล้วว่าจะยอมรับการรัฐประหารและยอมรับรัฐบาลทหารของเมียนมาค่ะ
เพราะว่าข้อเรียกร้องของชาวเมียนมาที่ออกมาชุมนุมอย่างต่อเนื่องชัดเจนมากครับคือหนึ่งให้มีการปล่อยตัวนางองซานซูจีและอดีตผู้นำของรัฐบาลที่โดนทหารโค่นล้มไปเนี่ยยังไม่มีเงื่อนไขกับสองทหารต้องถอยออกจากอำนาจนะครับแต่ว่าข้อเสนอที่ถูกรอยเตอร์รายงานจากอินโดนีเซียนั้นเสมือนหนึ่งว่ายอมรับว่าจากนี้ไปหนึ่งปีข้างหน้าทหารยังอยู่ในอำนาจนะครับเพราะว่าประเด็นก็คือว่าให้ทหารรักษาคำพูดในการที่จะมีการเลือกตั้งภายในหนึ่งปีซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ชาวเมียนมาออกมาชุมนุมที่หน้าสถานทูตของอินโดนีเซียอย่างต่อเนื่องหลายวันแล้วเพราะว่าไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นข่าวว่านางเรตโนได้กล่าวไว้นะครับ และโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียบอกว่าความจริงนางเรตโนอยากจะบินไปเมียนมามากเลยนะครับเพื่อไปพูดคุยกับตัวแทนของรัฐบาลของเมียนมาแต่ว่าสุดท้ายก็ยอมรับว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะต้องบินไปเมียนมาในขณะนี้เพราะฉะนั้น ดูเหมือนอีกทางเลือกหนึ่งก็คือบินมาประเทศไทยแล้วก็พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาที่เมืองไทยนะครับพร้อมกับคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศไทย
ค่ะซึ่งก็คงจะต้องจับตามองกันต่อไปว่าหลังจากคุยกันในวันนี้แล้ว ท่าทีร่วมกันของอาเซียนที่จะออกมาคืออะไรนะคะต่อกรณีสถานการณ์ในเมียนมาขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะก็มีท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุออกมานะคะว่าสนับสนุนให้อาเซียนเป็นกลไกเป็นกลุ่มความร่วมมือที่จะเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมา และสื่อของจีนก็รายงานว่าจีนพร้อมที่จะเป็นผู้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับอาเซียนด้วยนะคะเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ค่ะโดยก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นภาพของเรตโนมาซูดีรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียได้พบหารือกับหวังยี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนซึ่งก็ได้ระบุว่าไม่มีประเทศไหนแล้วที่จะเป็นห่วงสถานการณ์ในเมียนมาและมีความปรารถนาที่จะให้กลับคืนสู่สันติภาพและเสถียรภาพมากไปกว่าจีน และอาเซียนนะคะ และทางหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ออกมาย้ำในประเด็นนี้ว่าทุกฝ่ายควรที่จะต้องหารือกันเพื่อพัฒนาการที่มีเสถียรภาพในเมียนมาค่ะ
中国是缅甸的友好邻邦，我们希望缅甸各方在宪法和法律的框架下妥善处理分歧，维护政治和社会稳定。国际社会的任何行动都应有助于缅甸的政治和社会稳定，有助于缅和平和解，避免激化矛盾，使局势进一步复杂。
เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าท่าทีของจีนต่อสถานการณ์ปัจจุบันในเมียนมาก็ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าก่อนหน้านี้จีนก็ถูกคนเมียนมามองว่ามีส่วนหรือว่ารับรู้หรือว่าอาจจะสนับสนุนการยึดอำนาจของทหารเมียนมาด้วยซ้ำไปนะครับแต่นี่ก็เป็นข้อกล่าวหาที่ทางการจีนออกมาปฏิเสธอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ท่าทีล่าสุดจากหวังยี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะบ่งชี้ไปในแนวทางที่ว่าจีนเองอยากที่จะมีส่วนร่วมกับอาเซียนครับในการที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมาขณะนี้
ค่ะแล้วการพบกันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียและรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาในช่วงเวลานี้มาพบกันที่ไทยมีความหมายอย่างไรและท่าทีของกลุ่มอาเซียนจากนี้ไปน่าจะเป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้เราจะคุยกับคุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนัยคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุนัยอ่านความหมายที่รัฐมนตรีของเมียนมาและอินโดนีเซียมาพบกันอย่างไรคะ
คือกว่าจะยืนยันกันได้ว่ามีการเจอกันที่กรุงเทพจริงๆก็ใช้เวลาเกือบจะค่อนวันนะครับวิ่งหลบกันไปเลี่ยงกันมา อันนี้ก็ยังน่าสนใจว่าทำไมต้องทำให้มันลึกลับกันขนาดนี้นะครับ สอบถามไปที่กระทรวงต่างประเทศอินโดนีเซียก็ได้ข้อมูลมาแค่เพียงว่า ตัวรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นเนี่ยกำลังเดินทางกลับจากกรุงเทพแต่ไม่ได้บอกว่ามากรุงเทพเพื่ออะไร อันนี้ก็ยิ่งน่าสนใจทำไมมันต้องลึกลับกันไปหมดทุกฝ่ายนะครับมันก็เลยน่าสนใจว่าเรื่องที่ควรจะเป็น ข่าวที่ทั้งสามฝ่ายรวมถึงอาเซียนอินโดนีเซียในในฐานะอาเซียนไทยในฐานะอาเซียนเนี่ยน่าจะพูดได้ว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยจุดยืนเป็นอย่างไรที่นี่เป็นการจุดยืนที่เราคุยกันมาตลอดว่าอาเซียนเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องมีฉันทามติร่วมกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมาชิกจะมาเจอกันเดี่ยวๆเนี่ย ไม่ได้ถ้าเกิดอาเซียนทั้งทั้งสิบประเทศไม่เอาด้วย คำถามก็คือว่าเจอกันครั้งนี้เนี่ยเจอกันในนามอาเซียนหรือว่าเจอกันในนามที่เราเคยใช้คำว่าประเทศที่หวังดีต่อกันก็คือแยกออกมาทำต่างหากในฐานะ เป็นอยู่ในอาเซียนในการภูมิภาคเดียวกันแต่แยกกันมาทำต่างหากด้วยความหวังดีไม่ต้องรอฉันทามติจากอาเซียนตกลงเนี่ยมันอยู่บนฐานของการทำงานแบบไหนกันแน่อันนี้ก็ยังไม่ทราบแล้วก็การเจอกันแบบนี้เนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่ที่สุดประเด็นใหญ่ที่สุดนะครับก็คือจะมีค่าเท่ากับการรับรองสถานะของรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารในพม่าแล้วหรือไม่ อันนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะครับ
แต่การที่ทั้งสามคนนะครับพบกันแล้วก็พบกันในประเทศไทยด้วยนะครับเราควรจะมองเป็นสัญญาณบวกไหมครับในแง่ของบทบาทของประเทศไทยในการช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมา
คือจะมอง ว่าเป็นบวกหรือลบในตอนนี้เนี่ยยังพูดไม่ได้ครับคุณเทพชัย
ครับ
เพราะว่ายังไม่มีการยอมรับเลยว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการยอมรับการทำรัฐประหารในพม่าหรือเมียนมาหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นการยอมรับ การทำรัฐประหารก็เท่ากับว่า ประเทศที่มาพบปะกันครั้งนี้หลักๆก็คือไทยกับอินโดนีเซียเนี่ย ขวางกระแสโลกคือทั้งโลกเขาไม่เอารัฐประหารในพม่าและเมียนมาแต่กลายเป็นว่าไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยรับรองหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยผมถึงถึงอยากจะเห็นว่าไม่ควรจะทำให้เป็นเรื่องลึกลับอย่างนี้เพราะยิ่งทำให้เป็นเรื่องลึกลับเนี่ยคนก็จะยิ่งตีความกันไปเองสู้ที่จะรีบออกมาประกาศเลยว่าที่เจอเนี่ยเจอเพราะอะไรเจอเพราะว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านติดกัน เดินทางได้สะดวก จึงให้ใช้สถานที่ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ควรควรจะพูดจาออกมาหรือว่ามีอะไรที่ไปไกลกว่านั้นเรื่องการรับรองสถานะหรือที่ตอนนี้ก็เป็นข่าวลือใหญ่ในระดับระหว่างประเทศก็คือว่าอินโดนีเซียนั้นมาพร้อมกับข้อเสนอที่จะให้รัฐบาลทหารของพม่าเมียนมาเนี่ยเดินหน้าต่อไปในการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ซึ่งนั่นก็จะเท่ากับว่าปฏิเสธผลการเลือกตั้งที่เป็นเสียงของประชาชนในเมียนมาเมื่อคราวที่แล้ว ก็ไปเข้าทางของฝ่ายรัฐประหารอยู่ดีนะครับก็อินโดนีเซียก็ควรจะต้องพูดว่ามาพร้อมกับการที่จะ ตอบรับคำสัญญาของฝ่ายเผด็จการทหารพม่าที่จะให้มีการเลือกตั้งหรือเปล่าหรือยังยืนยันว่าผลการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยคือสิ่งที่ชอบธรรมต้องกลับไปหาผลการเลือกตั้งครั้งนั้นถ้าจะมีการทุจริตอะไรก็สอบสวนเจาะจงลงไปแต่ไม่ใช่ล้มกระดานด้วยการทำรัฐประหารแบบนี้ครับ
ค่ะ คุณสุนัยครับเบื้องหน้าเห็นรัฐมนตรีของอาเซียนสามท่านนะคะหนึ่งนั้นหนึ่งในนั้นก็คือรัฐรัฐมนตรีที่มาจากรัฐบาลทหารแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยน่าจะมาจากการเห็นชอบกันของชาติสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศแล้วไหมคะถึงได้เห็นภาพแบบนี้ออกมานะคะ
ครับ คือถ้าดูหลักปฏิบัติของอาเซียนที่ผ่านมานะครับเป็นประเพณีเลยว่า การหารือกันในลักษณะนี้เนี่ยต้องมีการเตรียมกันมาล่วงหน้าแล้วในระหว่าง ประเทศสมาชิกอาเซียนถึงสิบประเทศแล้วเราต้องไม่ลืมว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะครับบรูไนซึ่งมีฐานะเป็น ประธานของอาเซียนตามวาระหมุนเวียนเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงซึ่งบริบรูไนก็ก็ไม่ค่อยแสดงท่าทีอะไรต่อสาธารณะแต่นี้ก็ออกมาแถลงที่จะให้อาเซียนดำเนินการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเราก็คงอุปมาณไปได้นะครับตอนนี้ก็ก็เป็นการคาดเดาแต่เป็นคาดเดาอย่างที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักหน่อยว่าการเจอกันวันนี้ของของอินโดนีเซีย ของพม่าเมียนมาโดยที่มีไทยเป็นเจ้าภาพเป็นคนกลางให้สถานที่เนี่ยน่าจะผ่านการปรึกษาหารือกันมาแล้วในระดับหนึ่งระหว่างอาเซียนและมีความเห็นพ้องว่าให้อาเซียนเนี่ยเป็นเหมือนกับ เวทีแรกที่จะพยายามแก้ไขสถานการณ์ในในพม่าอาศัยความสัมพันธ์ระดับภูมิภาคแล้วก็แถลงการจากองค์การระหว่างประเทศต่างๆจากประเทศมหาอำนาจต่างๆรวมทั้งจีนด้วยเองเนี่ยนะครับอเมริกาออสเตรเลียสหภาพยุโรปเนี่ยก็ เสนอให้อาเซียนเนี่ยเป็นด่านหน้าในการที่จะพยายามแก้ไขปัญหาก่อนก่อนที่จะยกระดับเรื่องสถานการณ์ในพม่าเมียนมาเนี่ยขึ้นสู่เวทีที่ใหญ่กว่านี้ก็คือเวทีระดับของ ยู เอ็น นะครับหรือกรอบอื่นกรอบกรอบความร่วมมืออื่นเรื่องของ จี เจ็ด หรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเอาเวทีอาเซียนก่อนซิว่าเป็นยังไงอันนี้ก็เหมือนกับตอบรับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปและสร้างความกังวลก็คือความโปร่งใสการชี้แจงให้คนได้รับรู้ทั่วกันว่าเจอกันในกรอบความเข้าใจอย่างไรพื้นฐานของการพบปะกันนั้นเป็นอย่างไรมีข้อเสนออย่างไรใครเสนอและฝ่ายที่ตอบรับตอบรับอย่างไรนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ควรจะทำให้ชัดเจนแต่นี่มันไม่มีความชัดเจนเลยพยายามจะปกปิดหลบเลี่ยงสับขาหลอกมาทั้งวันเนี่ยนะครับ
ในส่วนที่เกี่ยวกับประเทศไทยโดยตรงคุณสุนัยครับขณะนี้เราก็กำลังรอการแถลงอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการต่างประเทศถึงบทบาทของประเทศไทยในการพบปะใช่ไหมครับแต่ว่าคุณสุนัยคิดว่าคำชี้แจงแบบไหนจากกระทรวงการต่างประเทศไทยที่มันทำให้ประเทศไทยดูดีที่สุดและก็ช่วยสถานการณ์ในเมียนมาด้วยในเวลาเดียวกัน
ครับ ครับ ครับคือสิ่งที่ดีที่สุดคือจนถึงป่านนี้นะครับไทยเป็น ไม่กี่ประเทศในโลกที่ยังไม่เอ่ยปาก เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นใน ประเทศเมียนมาว่าเป็นรัฐประหาร นะครับ เอาง่ายๆเนี่ยขอแค่นี้ว่ามีการล้มระบอบประชาธิปไตยล้มล้างฉันทามติของประชาชนที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งด้วยกำลังทหารมีการจับกุมคุมขังคนไปจำนวนมากปราบปรามฆ่าฟันตอนนี้มีคนตายแล้วด้วยเนี่ยไทยยังไม่พูดอะไรเลย
ครับ
คือก่อนที่จะมาบอกว่าวันนี้จะทำอะไรเนี่ยผมขออย่างแรกเลย รัฐบาลไทยกระทรวงต่างประเทศไทยแสดงท่าทีออกมาว่าคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาจะประนามจะตำหนิแล้วเรียกร้องให้มีการฟื้นฟูประชาธิปไตยเหมือนกับที่เป็นกระแสหลักในเวทีโลกหรือจะอยู่อย่างนี้คือถ้าอยู่อย่างนี้มันทำให้มันไปต่อไม่ได้คุณเทียบใจ คือต่อให้แสดงความหวังดีเสนอตัวเป็นเวทีนะครับให้พื้นที่ในการที่จะฝ่ายต่างๆมาพบปะหารือกันแต่ตัวเองไม่แสดงท่าทีเลยว่าคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นจะเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาว่าอย่างไรเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำต้องแสดงท่าทีว่าคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนี้ยี่สิบสี่วันแล้วนะครับไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านติดกันยังไม่พูดสักคำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือการทำรัฐประหารสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือการประหัตประหารฆ่าฟันประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตยการจับกุมผู้นำพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งไม่พูดเลยสักคำไม่ได้ครับ
ค่ะคุณสุนัยประเมินแล้วท่าทีของจีนมีส่วนสำคัญในการกำหนดท่าทีอาเซียนให้ออกมาในรูปแบบนี้ไหมคะเพราะว่าคุณเรตโนรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียก็ไปคุยกับคุณหวังยี่มาแล้ว
ใช
แล้วจีน่พูดตลอดเลยว่าก็ให้อาเซียนเดินหน้าไปตามแนวทางอาเซียนหรือว่าอาเซียนเวนะคะ
ครับแล้วผมมองว่าตอนนี้เนี่ย ในระดับมหาอำนาจเนี่ยนะครับที่มีมีผลในเชิงการการชักจูงใจเพราะจีนจะไม่ใช้วิธีการลงโทษแน่ๆนะครับจะไม่เหมือนกับมหาอำนาจทางซีกโลกตะวันตกอย่างอเมริกาอย่างสหภาพยุโรปอย่างออสเตรเลียนะครับ ที่ใช้วิธีการคว่ำบาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจแต่จีนเนี่ยจะใช้วิธีการชักจูงใจแล้วก็พยายามจะเสนอทางเลือกที่เป็นทางเลือกทางเลือกเชิงบวกให้ว่าเอาละ พม่าเป็นเมียนมาเนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คืออาเซียนมีผลประโยชน์ร่วมกันอพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็ได้รับผลกระทบร่วมกันไปมากมายเนี่ยนะครับลองหาทางแก้กันเองก่อนซิก็เปิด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 ทางให้ อาเซียนสามารถจะมีความคิดริเริ่มได้นะครับอันนี้ก็จริงๆเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่แต่ผมข้องใจอย่างเดียวว่าทำไมต้องทำให้ทำมาทำให้มันเป็นเรื่องลึกลับอย่างนี้ด้วยนะครับพอทำให้เป็นเรื่องลึกลับเนี่ยคนก็จะคาดเดาไปในทางที่เป็นลบมากกว่าที่จะเป็นบวกนะครับก็ก็ก็น่าเสียดายว่ามีโอกาสที่จะ สร้างพื้นที่ สร้างเครดิตให้กับภูมิภาคนะครับแต่ว่าพอไม่เปิดเผยไม่ไม่สร้างความโปร่งใสเนี่ยมันก็เสียโอกาสนั้นไปมันมันเป็นเรื่องที่เราอยู่ในโลกที่ทุกอย่างเนี่ยมันหมุนไปอย่างเร็วนะครับกระแสข้อมูลเนี่ยหมุนไปอย่างเร็ว แสดงความชัดเจนช้าไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็พลาดโอกาสไปเยอะแล้วครับน่าเสียดายมีการไปชูป้ายประท้วงไปชุมนุมประท้วงที่หน้าสถานทูตที่คนเมียนมาเชื่อว่ามีบทบาทในการที่จะ แสดงท่าทีต่อสถานการณ์ในประเทศของเขาก็เริ่มตั้งแต่มีการไปชุมนุมที่หน้าสถานทูตจีนหน้าสถานทูตอเมริกาหน้าสำนักงาน ยู เอ็น ในในเมียนมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมีการไปชุมนุมที่หน้าสถานทูตอินโดนีเซียและป้ายที่คนชูกันเป็นจำนวนมากเนี่ยก็เรียกร้องอินโดนีเซียและอาเซียนขอให้ฟังเสียงประชาชนคนเมียนมาไม่ต้องการการเลือกตั้งครั้งใหม่เพราะฉะนั้นแสดงว่าในบรรดาคนในเมียนมาข่าวนี้มันก็ไปถึงแล้วว่ามีความพยายามที่จะชูธงว่าอาเซียนอาจจะรับข้อเสนอของรัฐบาลทหารเมียนมาที่จะให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าขัดต่อเจตนาของมวลมหาประชาชนในเมียนมาซึ่งก็บอกว่าเขาใช้สิทธิ์ไปเลือกตั้งไปแล้วเขาเลือกแล้วว่าใครจะเป็นผู้นำมามายึดอำนาจแบบนี้เนี่ยเขาไม่เอาอันนี้ก็น่าสนใจคือคนเมียนมาเนี่ยชัดเจนเลยว่าต้องการท่าทีที่เห็นอกเห็นใจอย่างเปิดเผยจากอาเซียนแล้วก็ประเทศที่เป็นสมาชิกหลักผมเชื่อว่าวันนี้มีการชุมนุมที่หน้าสถานทูตอินโดนีเซียกลัวว่าพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมที่หน้าสถานทูตไทยครับ
คุณสุนัยคิดว่า ตอนนี้ข้อเรียกร้องของชาวเมียนมาชัดเจนมากสองข้อคือหนึ่งให้ปล่อยตัวอดีตผู้นำทั้งหลายที่ยังถูกกักขังอยู่ใช่ไหมครับสองทหารถอยออกไปนะครับคุณสุนัยคิดว่า
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
อาเซียนมีความจะถึงจุดที่มีความกล้าหาญหรือกล้าที่จะแตะสองข้อเรียกร้องนี้ของชาวเมียนมาเพื่อที่จะนำเสนอกับรัฐบาลทหารเมียนมาไหม
ครับคือจริงๆหลักๆเนี่ยสิ่งที่พูดก่อนได้เลยทันทีนะครับคุณเทพชัยก็คือขอให้ยุติการประหัตประหารฆ่าฟันประชาชนอันนี้เรื่องเร่งด่วนที่สุดเลยการใช้กำลังปราบปรามประชาชนถึงขั้นใช้กระสุนจริงไล่ยิงคนตายกันแบบนี้เนี่ยต้องหยุดทันทีสองตามมาก็คือเรื่องของการปล่อยตัวคนที่จับแล้วก็เรื่องของข้อกล่าวหาว่ามีการโกงเลือกตั้งอันนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูก็ควรจะให้มีคณะกรรมการอิสระขึ้นมาไต่สวนอย่างเป็นธรรมโปร่งใสซึ่งอาเซียนเสนอได้อาเซียนไม่ต้องออกหน้ามาว่าจะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นโมฆะทั้งหมดเพราะโกงอาเซียนก็ไม่ไม่มีข้อมูลพอที่จะฟันธงอย่างนั้นหรือจะไปฟังฝ่าย เอ็น แอล ดี ที่บอกว่าการเลือกตั้งบริสุทธิ์โปร่งใสร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีโกงเลยอาเซียนก็ไม่มีข้อมูลพอที่จะไปฟันธงอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักจริงๆแล้วคนในเมียนมาก็ก็คาใจกับประเด็นนี้จริงๆทั้งฝ่ายที่ไม่เอารัฐประหารกับฝ่ายที่หนุนรัฐประหารก็เสนอให้มีการตั้งกรรมการที่เป็นอิสระกำหนดออกมาเลยว่าพื้นที่ไหนมีข้อครหาก็ตรวจสอบไปเป็นพื้นที่พื้นที่แต่ล้มกระดานทั้งหมดไม่ได้แล้วกองทัพเนี่ยต้องทำตัวชัดเจนก็คือกลับไปสู่กรมกองไม่ใช่มายึดอำนาจอยู่ตอนนี้ตอนนี้คือยิ่งอยู่ไปคุณเทพชัยครับยิ่งยิ่งกระชับอำนาจมากขึ้นล่าสุดเนี่ยมีมีแถลงออกมาห้าเป้าหมายตอนนี้ไม่พูดถึง กรอบเวลาหนึ่งปีแล้วตอนแรกยังบอกว่าจะคืนอำนาจภายในหนึ่งปีตอนนี้บอกว่าจะคืนอำนาจแหละแต่ไม่บอกว่ากรอบเวลาเป็นเท่าไหร่แล้ว
เอาละค่ะก็คงจะต้องติดตามรายละเอียดที่จะออกมาว่าวันนี้พบปะกันแล้วพูดคุยอะไรกันบ้างนะคะซึ่งคนไทยเองก็คงจะรอการแถลงของกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะว่าจะมีรายละเอียดออกมาอย่างไรหรือไม่
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสุนัยผาสุขมากค่ะที่มาร่วมประเมินสถานการณ์ของเมียนมาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เอาละค่ะก็เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ได้เห็นรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียและของเมียนมามาพบกันที่ประเทศไทยนะคะคุณเทพชัย
ครับ
ค่ะเอาละค่ะทั้งหมดก็คือทันโลกกับ Thai PBS World สำหรับวันนี้ค่ะช่วงนี้คุณเทพชัยยองดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ